สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพทุกท่าน วันนี้ดิฉันขอรบกวนเวลาของพี่น้องประชาชน เพื่อจะได้มีโอกาสได้อธิบายถึงความคิด และแนวทางที่รัฐบาลจะดำเนินการอันเป็นไปตามแนวทางที่ได้แถลงไว้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่ที่ดิฉันได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลนี้ได้เข้ามาทำงานเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ ดิฉันตระหนักเสมอว่าที่พี่น้องประชาชน ได้ให้ความไว้วางใจกับดิฉันและพรรคเพื่อไทยนั้นคือการที่พี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ ต้องการเห็นความสงบสันติและความปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทย เพื่อที่ประเทศไทยจะได้เดินหน้าต่อไป ในช่วงสองปีที่ผ่านมาดิฉันและรัฐบาลได้ดำเนินการเพื่อให้เกิดการปรองดองเกิดขึ้นในชาติด้วยความพยายามอย่างจริงใจ ที่จะเดินหน้าด้วยความอดทน ไม่ตอบโต้เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความปรองดองและสร้างสรรค์ บนความไว้เนื้อเชื่อใจกัน รวมทั้งการเปิดพื้นที่ให้กับทุกกลุ่มที่มีความเห็นที่แตกต่างกันทางการเมือง และรัฐบาลก็พร้อมที่จะประนีประนอมกับทุกฝ่าย และพยายามผลักดันให้มีการใช้เวทีรัฐสภามากกว่าท้องถนนในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน ดิฉันก็เข้าใจเช่นกันค่ะว่าความขัดแย้งที่มีมาอย่างต่อเนื่อง เราจะคาดหวังให้เกิดความปรองดองที่แท้จริงนั้น ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน ซึ่งทุกคนก็เห็นแล้วว่า ในบางช่วงเวลา มีความขัดแย้งปะทุขึ้นจนเป็นเหตุถึงความรุนแรง ซึ่งไม่เป็นประโยชน์ใดๆต่อสาธารณชนสังคมหรือเศรษฐกิจโดยรวมเลย แต่ที่น่าเสียใจที่สุดก็คือการที่มีบุคคลบางกลุ่มต้องการเคลื่อนไหวบนท้องถนน ซึ่งถือแม้ว่าจะเป็นสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญก็ตามแต่การแสดงออกกลับมีท่าทีที่ไม่ยอมรับกติกาของประชาธิปไตย มีการยั่วยุกระตุ้นเพื่อนำไปสู่การล้มล้างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เรียกร้องให้มีการปฏิวัติรัฐประหารและใช้ความรุนแรง ภายใต้สภาวะดังกล่าว รัฐบาลจึงมีความจำเป็นต้องปกป้องและรักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทั้งต้องป้องกันเหตุร้ายและความวุ่นวายที่อาจเกิดขึ้น รวมทั้งคุ้มครองความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ราชการและเอกชน ตลอดจนผู้ชุมนุมค่ะ ที่สำคัญคือเป็นการดูแลผู้ที่ใช้สิทธิ์และเสรีภาพให้อยู่ในกรอบกติกาประชาธิปไตย ดังนั้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีจึงมีมติประกาศใช้มาตรการตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพค่ะ ดิฉันขอยืนยันว่า แม้รัฐบาลชุดนี้จะมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร แต่ดิฉันเชื่อเสมอว่า ในระบอบประชาธิปไตย เราต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่ และต้องให้เกียรติและรับฟังเสียงส่วนน้อยควบคู่กันไป เพราะประชาธิปไตยเป็นของทุกคน ไม่ใช่เป็นของเฉพาะผู้ประสบชัยชนะทางการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้น โดยเราต้องคงกติกาการรักษาความเสมอภาคและเท่าเทียมกันแก่ทุกคน ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าที่ผ่านมา รัฐบาลได้ดำเนินการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างและข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหา ตลอดจนยังดำเนินการที่จะรับฟังปัญหาโดยตรงจากประชาชนทั่วประเทศเช่น โครงการประชาเสวนาในการหาทางออกของประเทศ ทั้งในประเด็นเรื่องของแนวทางการปรองดอง การแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือการเสนอพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม การลดความเหลื่อมล้ำ การสร้างความเสมอภาค และรักษาไว้ซึ่งหลักนิติรัฐ นิติธรรม ที่สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยที่เป็นสากลทั่วโลกยอมรับ ภายใต้ความพยายามทั้งหมดนี้ ดิฉันเข้าใจดีค่ะว่า หลายกลุ่มหลายฝ่ายยังมีปัญหาที่ค้างคาใจอยู่ และความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในอดีต ไม่ว่าจะมีความเชื่อที่แตกต่างกัน ไม่ลงรอยกัน แต่ดิฉันเห็นว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนในขณะนี้ ในฐานะเพื่อนร่วมชาติ ที่ต่างต้องการเห็นลูกหลานของเราทุกคน มีความสุขอยู่ในสังคม ที่มีความสงบและความมั่นคงทางการเมือง และความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ ซึ่งเราต้องร่วมมือร่วมใจกันเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้บรรลุให้สำเร็จจนได้ค่ะ หลายคนบอกกับดิฉันว่า สิ่งที่ดิฉันคิดในวันนี้นั้น คงไม่มีวันเป็นไปได้ แต่ดิฉันกลับมีความเห็นในทางตรงกันข้ามค่ะ โดยมองว่าทุกครั้งที่มีปัญหา เราต้องมองให้เป็นโอกาส เพราะเมื่อครั้งที่เกิดขึ้น ในตอนมหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสี่ ดิฉันได้เห็นความร่วมมือร่วมใจของคนไทยทุกคนในการที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ร่วมกันแก้ปัญหา ในที่สุดเราก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรค และหยุดยั้งภัยพิบัตินั้นไว้ได้ พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพค่ะ ดิฉันอยากให้คนไทยกลับไปคิดถึงความรู้สึกดีๆในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ ถึงแม้จะเป็นคนละสถานการณ์ แต่คนไทยทุกคนได้แสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าจะเสื้อสีใด ชนชั้นใด หากเรารวมตัวกัน สมัครสมานสามัคคีกัน เราจะสามารถแก้ไขปัญหาและฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ค่ะ สำหรับภายใต้ภาวะปัจจุบันที่มีความสับสนทางการเมือง เกิดขึ้นอีกครั้งแล้วในขณะนี้ และหลายคนกังวลว่า ความขัดแย้งจะบานปลาย เกิดความไม่สบายใจ ดังนั้นดิฉันจึงขอเสนอแนวทางเพื่อหาทางออกให้กับประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ โดยการวางทิศทางข้างหน้าอย่างสร้างสรรค์ มีส่วนร่วม ทิ้งความขัดแย้งไว้ในใจ เพื่อประเทศของเราเถอะค่ะ โดยเปิดเวทีการระดมความคิดเห็น ที่จะขอเชิญชวนตัวแทนจากกลุ่มบุคคล ทั้งจากฝ่ายรัฐบาล พรรคการเมือง แนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย สมาชิกวุฒิสภา องค์กรอิสระ เอกชน และนักวิชาการ มาร่วมโต๊ะพูดคุย ออกแบบประชาธิปไตยของประเทศไทย เพื่อหาทางออกให้กับอนาคตของเราค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพสังคมไทย และเป็นที่ยอมรับของนานาอารยประเทศ โดยสัปดาห์หน้า รัฐบาลจะเชิญตัวแทนกลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่มีความเห็นหลากหลายต่างมุมมอง ให้มาหารือร่วมกัน และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อที่จะนำไปสู่การปฏิรูปการเมือง ร่วมกันคิดว่าเราจะวางแผนอนาคตบ้านเมืองอย่างไร เพื่อไม่ให้เป็นเพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกหลาน อันจะเป็นพื้นฐานของความร่วมมือในการพัฒนาชาติ สร้างความไว้วางใจและความเปลี่ยนแปลงที่ออกจากวงจรแห่งความขัดแย้งค่ะ ดิฉันต้องการเห็นบรรยากาศของความร่วมมือ ที่เป็นบรรยากาศของความไว้เนื้อเชื่อใจ ไม่ใช่การจ้องจับผิด แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกฝ่าย มีส่วนร่วม ไม่ละเว้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง และเมื่อหารือกันแล้ว ดิฉันใคร่ขอเสนอให้มีการวางกลไกที่ชัดเจน ซึ่งอาจจะเป็นรูปแบบของคณะทำงาน หรือเรียกชื่ออย่างอื่นตามความเหมาะสม เพื่อเป็นกลไกที่จะทำหน้าที่ในการปฏิรูปทางการเมือง โดยกลไกดังกล่าวจะเป็นเวทีสำคัญในการวางรากฐานอนาคตในโครงสร้างทางการเมือง กำหนดแนวทางปฏิรูปกฎหมายและวางพื้นฐานระบบการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่มั่นคงและยั่งยืน ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกฝ่ายจะเข้าใจถึงความปรารถนาดีของดิฉันในครั้งนี้ และวันนี้ ดิฉันไม่ได้บอกว่าจะให้ทุกท่านลืมอดีต แต่เราต้องนำอดีตนั้นมาเป็นบทเรียน เพื่อทำให้ประเทศของเราเดินหน้า ก้าวพ้นความขัดแย้ง เราต้องเปิดโอกาสให้เปลี่ยนจากความขัดแย้งมาเป็นบรรยากาศของความคิดสร้างสรรค์ และไว้ใจกัน เพื่อเป็นการมุ่งสร้างระบอบประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม เพื่อสร้างสังคมที่ดีกว่าให้แก่อนาคตลูกหลานของเรา และไม่ควรทิ้งมรดกของความขัดแย้งให้เป็นภาระของรุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ